สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผม จ่ากวางชาแนลพี่น้องครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ปิ้งปลาเข็งใหญ่ เบิ่ง <laughs> โอ้ <laughs> ปิ้งเองพี่น้อง อันดำบ่ดำบ่ฮู้เด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าน่าสิดำเติบอยู่ หมักอย่างดี ใส่กระเทียมแหน่ แล้วก็ใส่ใบบักกูดนะครับ ใส่กระเทียม ใส่ใบบักกูด ผสมใส่กัน หมักให้เข้าเครื่องแหน่ แจ่วอันนี้เป็นแจ่วบักพริกจี่นะครับ ต้มข่าแหน่นะครับ แล้วก็อันนี้หมากลิ้นฟ้าป่าเนาะ เพิ่นว่าเนาะ แล้วก็มีใบบักส้ม ใบชะมวงว่าซั่น แล้วก็ผักขาลวก หลายๆ อย่าง บักเขือต้มแหน่ อันนี้ก็ฟักพี่น้อง ต้มใส่กัน แบบบ้านๆ เฮานะครับพี่น้อง กินง่ายๆ <laughs> เอามาลองเบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งเป็นจั่งใด <laughs> คิดอยากพี่น้องครับ มันต้องแซ่บแน่นอน <laughs> มันต้องแซ่บพี่น้อง จ่ากวางว่ามันต้องแซ่บชัวร์ แจ่วกับปิ้งปลาเนี่ย แจ่วผ่านแล้ว เจอปลาเข็งเข้าไป หมักเองพี่น้อง คือปลาเข็งมันตัวใหญ่พี่น้อง ไข่ครับ ใส่น้ำขาวออกนะ เขือต้ม คัก มอเตอร์ไซค์ซิ่ง <laughs> มา ฟังนี่ ฟังนี่ หมักเองครับ จ่ากวางหมักเอง พี่น้องเอ้ย เวลาจ่ากวางเลือกเฮ็ดเมนู จ่ากวางสิเฮ็ดเองครับพี่น้อง มันจั่งสิแซ่บ ถืกใจเจ้าของเองครับ ดอกแคป่าเพิ่นว่า รอบนี้ดอกแคบ้านพี่น้อง แคบ้านคักๆ ไฟมันต้องอ่อนๆ เนาะพี่น้อง เวลาเฮาย่างปลาแบบนี้ โอ้ เขียวๆ นี่ผักติ้วพี่น้อง ผักติ้ว ส้มๆ เนี่ย ใส่ ลองข่าต้มมึงดู มาใส่สิพี่น้อง แบบนั้น ไปหามันจอดไปอยู่ เอานี่สัก <laughs> เอาหน่อย ฟักต้ม เอาพี่น้องครับ แซ่บๆ นำกันกับจ่ากวางทุกๆ มื้อนะครับ ปิ้งปลาเข็งใหญ่ แจ่วบักพริกดิบ ปลาร้านัวๆ แล้วก็ลวกผักนะครับ มาหลายๆ อย่าง ไล่บ่ถืกดอกพี่น้อง มันหลายอย่างแฮงนะครับ ในเมนูนี้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆ มื้อนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ